มีเป็ด มีเป็ด นี่ก็เป็ดค่ะ มีเป็ดย่างหมูกรอบ มีน้ำพริกแบบ นี่ ห่อหมก อุ้ยน่าทานมากเลยห่อหมกขายเงินสี่สิบห้าสิบ ปลาปลาสลิดสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะปลาสลิดสวยงาม จะทอดเนาะ โอ้ยถ้ากลับบ้านเร็วก็จะซื้ออยู่ น่ากินมากเลย อ่ะ ไปดูกันค่ะ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรหลนน่ะ
หลน หลนปลาร้า
เออเนี่ยนะหากินยาก ต้องมาตลาดสามชุกค่ะนี่ นี่ ขนมโบราณขนมไทยค่ะเนี่ย ค่ะ ถั่วทอดที่นี่ เนาะ